ถ้าอยู่ดีๆแล้วคลิปนี้ไปเด้งหน้าฟีดของคุณนี่จะเป็นดวงของคุณในทันทีเป็นดวงของคุณในวันนี้นะคะก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะคะพลังงานของไพ่ชุดนี้เลือกคุณแล้วแวะชมแวะดูและรับพลังงานไปนะคะเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบมาดูกันเลยนะไพ่อยากบอกสิ่งใดกับคุณนะคะพลังงานของไพ่ในวันนี้นะคะมาดูพร้อมๆกันเลยไพ่บอกว่าว้าวดวงของคุณในวันนี้นะคะขึ้นไพ่ใบนี้ค่ะสามไม้เท้าธุรกิจการงานของคุณดีมากๆวันนี้หยิบจับทำสิ่งใดสำเร็จการงานงอกเงยเห็นกำไรเห็นผลกำไรเห็นตัวเงินนะคะไพ่ The Star ความหวังสิ่งที่คุณปรารถนาหรือคุณตั้งใจอะไรในวันนี้นะคะแล้วคุณผ่านมาเห็นคลิปนี้สิ่งที่คุณปรารถนาไพ่ The Star หมายถึงความหวังความสำเร็จความสุขค่ะแล้วก็ไพ่หกหกเหรียญใบสุดท้ายแปลว่าถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินติดขัดตรงไหนคุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณเรื่องการเงินหรือคุณกำลังรอคอยข่าวดีเรื่องการเงินอยู่บอกเลยว่าวันนี้สำเร็จอย่างแน่นอนเพราะไพ่ขึ้นมาคู่กันแบบนี้นะคะงานก็ดีมากๆเห็นเงินเห็นกำไรที่ว้าวและโดดเด่นเลยค่ะใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วนะคะไพ่เลือกคุณนี่จะเป็นดวงของคุณในวันนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คุณโชคดีและสำเร็จค่ะ